ฝันเห็นแมงมุม หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองเห็นแมงมุม ทายว่ามีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงหรือถูกโกง แต่หากว่าเห็นแมงมุมขี่กัน ทายว่าเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี มีโชคลาภ แต่หากเห็นใยแมงมุมแต่ไม่มีตัวแมงมุม ทายว่ามีโอกาสพบเพื่อนต่างเพศที่นำโชคลาภหรือมีของกำนัลมาให้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ